พอครกที่สอง ก็ใส่เครื่องปรุงเหมือนเดิมนะคะ
เออ
ใส่ชูรสน้ำปลาเข้าไปนะคะ
ไม่วางถ่ายอยู่บ่เนี่ย
บอ
ไม่
ก็ยังโหลดอยู่อืม
นี่นะคะ สูตรเดิมสูตรเก่า
เราสวรวมกันอยู่ที่นี่เด้อ
นะคะ
เนาะ
สวรวมกันอยู่ที่นี่ที่หน้าบ้านเด้อ
สวรวมกันกินส้มตำกระท้อนวันนี้ อ่า
กินตามกระทอนนะครับ
รวมพล
รวมพลสวว่าสิ
สว สวสูงวัย
สวสูงไว้
ใช่ ตำกระท้อนให้กินนะ
นี่ครับ ย่าหนิงกำลังตำนะครับเนี่ย ย่าหนิงกำลังตำนะครับ
เราก็ใส่มะเขือนะตาใส่มะเขือ
ใส่มะเขืออร่อยดีนะ
ตำตำให้อันนั้น
มะเขือ
นี่ครับเนี่ย
มันออกหน่อย ตำให้เม็ดมันออกผสมกับอันนั้นหน่อย
เออ เหรอ
กับเครื่องมา
เออ เอาเม็ดมันใส่เนาะ
อืมอย่าพึ่งอันนั้น
กับมะเขือนะคะ
พวกอันเม็ดเม็ดมะเขืออะไรให้มันออก ให้มันเหลือแต่นั้น ก็ไปว่างโทรศัพท์ก็จะใส่แบบนี้นะ โอ้ย
จวดดีวะ
อ่าสวัสดีสว่างสว่าง เป็นจังใด
ไปว่างอยู่ใส่เนาะ ไปว่างโทรศัพท์คอยอยู่ใส่เนาะ
สว่างไหม คักบอ แซ่บบอบักตองตำบักตองเดี๋ยว
อยาก
เอาคือมะเขือใส่อีกก่อนมะเขือน้อย ใส่มะเขือเข้าไปอีกก่อนเดี๋ยวยายซอยจะมาหรือเปล่าเนี่ย
มามาไม่มาก็ต้องแบ่งไว้เลยแหละ
ไม่มาก็แบ่งไว้เออแบ่งไว้
แบ่งไว้แบ่งไว้
แบ่งไว้เลยแหละ
รอบนี้
เดี๋ยวมา
รอบนี้เอาให้พอ
เออ
ตำรอบที่สองแล้วหมดพอดี รอบที่สามไม่มีนะคะเพราะว่าอุปกรณ์จะหมดนะคะ
<laughs> แต่มักต้องนะยังเหลืออยู่เด้อมักแต่อุปกรณ์มันนะ
เอออุปกรณ์มันหมดมันต้องเหลืออยู่แต่อุปกรณ์หมด
อุปกรณ์ก็ไปหามาใหม่ เอ้า ว่าจะไปว่างโทรศัพท์อันเครื่องมันไปใส่เลยเนาะ
ใส่อุปกรณ์เยอะๆหน่อยนะคะ
เดี๋ยวนี้คืออะไร
เออเครื่องอันมีไลน์มีอย่างมีเบอร์โทรอีอย่างต่างๆนะ
ใส่อุปกรณ์เยอะๆหน่อยนะคะ นี่
ก็โทรอยู่เมื่อกี้แล้วก็ไปว่างไว้ใส่แล้ว
เสร็จแล้ว
ดูบนนอนเจ้าอะไรนี่มา
แล้วก็ตำ
เบิ้งหาก็
นี่จะเคืองสะ
สามอามาอยู่นี่พี่อืม หาก่อน
โอเคเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก็สั่งของ มาสามเครื่อง
ครบที่สองบ่
ที่สองเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราไม่ใช่ตำนะตาเราโคลนเอา
เออ
เราก็จะเอาตัวนี้ใส่เลยเพราะมันครกน้อยดูสิตา
อืม
ครกประหวังเอามาน้อยน้อย
เอาโคกหินมามันก็เลยน้อย
ใช่ก็เลยใช้โคลนเอาเลย
อย่างนี้เขาใช้แบบนี้กันทั้งนั้นแหละเขาไม่ตำเลยเขากลัวมัน เป็นอะไรก็ไม่รู้ กลัว
เขาเรียกคนบอกต้อง อืม
จ้า
คนบอกต้อง คนบอกต้องนะคะ เป็นตาแซ่บบ่ตา
เป็นจะแซ่บเยอะ
โอ้ย แต่รสนี้เนี่ยสงสัยมันไม่อร่อยเพราะมันไม่เผ็ด
เรียกแล้วค่ะเล่าเล่าเราถามว่าอัน
รอบก่อนนั้นเผ็ด รอบก่อนนั้นเผ็ด
เป็นน้ำปานะไหมเพิ่นบอกว่าเป็นน้ำปานะได้ไหมแล้วก็เลยว่าจักแหละอืม
เออถามคุณตาชาญนี่แหละ คุณตาชาญชีบะท่อนน่ะเป็นน้ำมันปะนะหรือเปล่า
บอก
ก็เป็นได้นะน้ำปานะ
เออเออเออ
อ๋อ
อืม เป็นได้
อ๋อ
เป็นน้ำปานะ
ได้
บ่บ่ได้เน้นดอก
ได้
อ่ะชิม
กันยังใด อืมอืมเป็นเบิดอันที่เขาเลี้ยงพระย่ามงานนั้นนานนี้น่ะเป็นน้ำปานะเบิดนั่นแหละ
เป็นไง
สุดยอดเลย
เดี๋ยวสิบอก
โอ้ สุดยอดเลยวะซ่านนี่
เฮ้อบ่ได้เป็นเจ
นะคะ
อันนี้เนี่ยพวกให้พระเป็นน้ำปานะได้เนาะสิได้บอกเข้าเจ้านะเข้าเจ้าจะพระเดี๋ยวนี้นั่น
กินแล้วนะคะนี่นะคะ เสร็จแล้วเรียบ ค่ะ
เอฟ ซี นั่น
ตัวนี้ปลาซอเดี๋ยวจะตำให้ปลาซอ
บอกได้ว่าเป็นน้ำปานะเนาะอันซีบะคอนก็เป็นเนาะจะได้
นะคะ อร่อยเลยคุณตาชาญบอกชื่นใจชื่นใจ
เพิ่นบอกสองเพิ่นถามสองรายการอืม
นะคะ กินกินกินคุณตา
เดี๋ยวสิโทรบอกแกสั้นๆนะแกแล้วจะสิสั่งสิส่งให้แก คันว่าเป็นน้ำปานะได้นั่นโอเคโอเคจ้ะจ้ะ
ใส่เสร็จแล้วบอกฟันนะ
เสร็จแล้ว
อืม เป็นไง โอ้โห หล่อกว่าเก่า
ไม่หวงแล้วไม่แหวงแล้วไม่แหวงแล้ว
ไม่หว่องแล้ว ไม่แหว่งแล้วกี่บาท โอ้ของรัฐบาลเนาะ
รัฐบาลไม่ได้จ่ายตังค์
อ๋อ อ๋อจ้ะนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครกที่สองนะคะนี่นะคะ ค่ะ กินเก่งมากนะคะ สวนี่นะคะ เอาคุณตาชาญทีนี้มาลุ้นคุณตาชาญจะหมดไหมเนี่ย หมดหรือเปล่า
ไม่หมดหรอก
เหรอ ไม่หมดป้าหวังเดี๋ยวมากินช่วย เดี๋ยวป้าซอมากินช่วย
ใช่ใช่เรากินไปเรื่อยๆอย่าไปกินรีบร้อน
นะคะ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เมื่อกี้นี้ป้าหวังกินไป
ขอบคุณค่ะ
เป็นอันนี้แล้วก็เลยไม่อยากกินอีกพักก่อนแล้วจะกินใหม่อีกอยู่
เออ โอนพักผ่อนแล้วจะกินใหม่อีกอยู่ฟังแน่ซ่าน
ไม่ให้มัน
ให้มันอันนี้ก่อนได้
ทะลุทะลุ
ป้าวังขายกระเป๋านะครับขายกระเป๋า
เออให้ตาซานอันนี้ให้หน่อยเด้อ
ขายกระเป๋าขายเสื้อผ้านะครับเสื้อผ้านางรำชุดรำนะครับป้าหวังขายนะครับทีนี้ป้าหวังก็ย้ายออกมาอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่งมาที่พีทเด้อ
ย้ายย้ายออกมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ
ไม่เผ็ดเด้อรอบนี้ไม่หวังเลย
อืม
นี่นั่นได้ว่าก็จะกินพาพิษวสัน
สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับป้าหวังก็
อ่า
เคยบ่น
ขายอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านลุงพลนะครับอืม ป้าหวังก็ย้ายมาขายตรงนี้ครับ อืม คนสวยใส่แล้วยิ่งสวยนะครับ
เอฟ ซี ตาชานจะซื้อให้ F แถวนี้ใส่ก็ได้เด้อ
อืมเนาะ
ทุกค่อยกินรอบเมื่อกี้นี่นะเผ็ดตาเอ้ย
อันนี้ก็เผ็ดอยู่
เผ็ดบ่อันนี้น่ะ
เผ็ดอยู่
พริกสามหน่วยอ่ะ กินคำใหญ่ๆ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
อืมกินไม่มากหรอก
ตาที่เฮาบัดจนหมดถ้วยอันหม้อหนึ่งเนาะทุกค่อยสองคนทำนี่เบิดเลย
อืม ไม่ ยันพยานเจ็บท้อง
แมน
โอ้โหเจ็บท้องยิ่งระบายดีตา
เออ
อื
เจ็บท้อง
อ โอ้ยส่งข่าวไปหาป้าซอหน่อยเถินมากินตำบักต้องเถอะเถอะ เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์บอกป้าซออยู่ ขึ้นไลฟ์ไหมป้าป้าหวังขึ้นไลฟ์หัวข้อบอกว่าป้าซอมากินตำบักต้องด่วน
อืม
เสร็จแล้วตำบักต้อง
แกลืมหรือเปล่าเนาะบอกว่าจะกินจะกินแล้วก็ไปหาย
ไม่เคยกินมาสั้นตำให้กินผัดยังโมมาอยู่
อืม
อ๋อ
เมื่อเมื่อวานไปกับเขาผมเมื่อวาน
ไปไปรำกับเขาก็มีรำ
โอ้ แล้วทำไมกลับมาล่ะย่าที่ก็ยังไม่กลับมาบ่
เออยายที่ไม่กลับมายายที่ไปดำนาช่วย ค่อยกลับมาค่อย
ก็มีลำหลายรอบเด้เขานะอืม
เออเขามีรำหลายรอบเรารำรอบเดียวเราก็เลยกลับ
โอ้เขาเขามีลำหลายรอบ
อืม
แต่เรามีลำรอบเดียว
เออเราก็เลยกลับมาจ้ะ
อืม
ตำยังไงยังไงก็น่ากินได้นี่บางทีเนี่ยไม่ใช่ตำได้เขาโคลนเอาได้ตานี่
อืมแม่
เออ
นี่
นี่ก็ได้แล้ว
อืมเขาใช้โคลนตานี่
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 
อ่ากินหน่อยอย่ากินคำน้อย
อืม
กินคำใหญ่ๆคุณตากินคำน้อยโพดเบิ้ง
เห็นมั้ย บ่
โอ้ยเอาเอาพอเอาเสื้อค่อยเอาลองเสื้อค่อยถ้าไม่เชื่อ
นี่ครับ
นี่นี่นี่เอาเลยคำใหญ่
นี่ครับ
รับรองเชื่อบ่ เป็นไหนแซ่บกว่าคำน้อยแม่นบ่
อืม
แม่น
อืม
บอกแล้วบอกฟังทีหลังเรียมานั่งควันอ่อนบอกว่าเอาคำใหญ่ๆมันถึงอร่อยกว่าคำเล็ก
ถือว่าสุดยอดเลย ครับ
อือ
คลิปนี้ก็ครบจบคลิปแล้วนะครับ
อือ